สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผม เก่งพรพ่อโสธร ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับมาทำความรู้จักนะครับพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ เป็นรูปหล่อนะครับครูบาศรีวิชัยนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็นะครับ นี่ดูก่อนนะครับผม ก็บอกกันตรงๆนะครับนะความน่าใช้ของพระรุ่นนี้ก็คือนะครับ ออกที่วัดท่านนะครับผมนะ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ออกที่วัดท่านปลุกเสกที่วัดท่านนะครับก็คือ ได้บารมีของครูบาศรีวิชัยมาเต็มๆนะครับเนาะเพราะสถานที่ที่ท่านอยู่นะครับเนาะก็บารมีท่านดวงจิตท่านก็อยู่นั่นนะครับเนาะ นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือนะครับ มีพิธีใหญ่นะครับเนาะ เกจิอีกหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับผมนะนะครับ ก็อาทิเช่นนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับเนาะหลวงพ่อเงินดอนเยหอมนะครับเนาะอาจารย์นำนะครับดอนศาลานะครับแล้วก็หลวงหลวงหลวงพ่อเกษมนะครับ ก็คือพระเกจิภาคเหนือนะครับหรือว่าดังๆหลายๆท่านในยุคนั้นนะครับเนาะมาร่วมปลุกเสกนะครับผมนะ นี่นะครับ นะ นี่นะครับก็เลยจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมา ทำความรู้จักนะครับมาชมมาส่องด้วยกันนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับ พระรุ่นนี้นะครับเนาะ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะครับปีสองห้าหนึ่งห้านะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเชียงใหม่นะครับเนาะ จัดสร้างโดยคณะสงฆ์นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับในพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ พระพุทธสีหิงจำลองนะครับเมื่อวันที่เก้านะครับเมษายนสองห้าหนึ่งห้านะครับเนาะก็มีพระเครื่องพิมพ์ต่างๆอยู่ในพิธีนี้ เยอะพอสมควรนะครับผมนะ นะครับแล้วก็มีนะครับมหาพุทธาภิเษกนะครับพิธีใหญ่นะครับโดยมียอดพระคณาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับชื่อดังแห่งยุคนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะอาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเงินดอนเยหอมอาจารย์นำนะครับดอนศาลาหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นต้นนะครับผมนี่ นะครับ ก็นี่ครับเนาะน่าใช้ตรงพิธีใหญ่ร้อยเกจิร้อยแปดรูปแล้วก็อาจารย์ดังๆหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่แหวนอะไรต่างๆแล้วก็นะครับเนาะ นี่นะครับที่ผมบอกนะครับเนาะยังสร้างโดยวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับก็คือ เป็นวัดของท่านนะเป็นพี่นะครับเนาะนะครับ มาครับผมนะมาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่นะครับเนาะ ดูเม็ดดูอะไรนะครับเนาะสองห้าหนึ่งห้านะครับเนาะดูความคมชัดนะเพื่อนพี่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเจริญแล้วนะเพื่อนพี่นะครับความคมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม แป๊บนึงนะครับเพื่อนพี่ นี่นะครับดูอีกทีนะครับผมนะเห็นครับ เส้นจีวรเม็ดประคำนะครับต่างๆนะพี่นะครับเนาะ พระแท้นะเพื่อนพี่นะครับพระแท้เขา เขาดูไม่ยากนะนะครับเขาดูไม่ยากนะครับเห็นไหมครับตัวหนังทรงหนังสือนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับความคมชัดเส้นจีวรเลขยันนะครับต่างๆนะครับเม็ดประคำนะครับนะครับนี่ คมชัดเห็นไหมครับ นี่นะ แล้วก็นะครับ ก้นวงเดือนนะครับผม ก้นวงเดือนนะครับอุดกิ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับผม นี่นะนะครับผมนี่ นี่ ก็นะครับความน่าใช้ของพระรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราออกวัดท่านนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็มีเกจินะครับ อีกร้อยแปดรูปนะครับพิธีใหญ่นะครับเนาะนะครับ แล้วก็เจตนาดีนะครับเนาะก็สร้าง พระพุทธสิหิงค์จำลองนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ งานหลักก็คือ งานนะครับเนาะเสกพระพุทธสิหิงค์จำลองนะครับแล้วก็มีพระเครื่องนะครับสร้างมาด้วยนะครับนะครับ พิธีใหญ่พิธีดีนะครับผม ได้บารมีครูบาศรีวิชัยแล้วก็มีหลวงปู่โต้นะครับหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเงินอาจารย์นำนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับนี่ นะครับก็สวยงามนะครับนี่ ดูกันอีกทีนะครับเนาะ นี่นะนะครับ ก็พระนะครับก็ดูง่ายอยู่แล้วนะครับก็ ก็ดูพระแล้วก็ดูประวัติการสร้างอะไรก็นะครับ ก็ทำให้น่าสนใจนะครับผมนะแล้วก็จะพูดคุยกับเพื่อนๆพี่นะครับสักนิดนึงนะครับเนาะก็ส่วนมากนะครับมีคนมาถามผมนะเพื่อนๆนะแต่ว่า พี่ น้องอะไรเงี้ยจะใช้พระอะไรดีนะนะครับก็ถามผมนะครับนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับเนาะผม ไม่แนะนำพระอะไรแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับแต่ผมอยากให้ดูสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญนะครับผมนะ นะครับ พระตั้งแต่ยุคโบราณนะเพื่อนๆพี่นะ พระเขาดีพระเขามีพุทธคุณเพราะอะไรนะครับนะ มันเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆนะเจตนาในการสร้างพระ นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้พระนั้นมีพุทธคุณนะนะครับ ก็เหมือนเห็นไหมครับที่สมัยก่อนที่จตุคามฟีเวอร์นะครับเห็นไหมครับ วัดไหนก็มีวัดไหนก็มีนะครับ พระที่จะเล่นเล่นจริงๆนะครับเขาดูเจตนาในการสร้างนะครับว่าสร้างเพื่ออะไรนะครับเหมือนกันเหมือนกันนะครับเนาะ พระยุคโบราณนะครับเนาะเขาทำเพื่อนะครับ หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงเขาทำตะกรุดเพื่อสร้างวัดสร้างโบสถ์นะครับเนาะ เห็นไหมครับ หลวงปู่เผือกขุดสระเขาทำเพื่อแจกคนมาช่วยขุดสระสมัยก่อนสมุทรปราการน้ำท่วมนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นการ มันเป็นการแบบมีน้ำใจให้กันมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับผมนะนะครับ เขาเจตนาการสร้างพระเขาทำพระมาเพื่อสร้างพระนะครับสืบสานพระพุทธศาสนานะครับสร้างพระหาปัจจัยมาสร้างพระหรือไม่ก็ยัดกุสืบสานพระพุทธศาสนานะครับเนาะ อันนี้แหละครับมันทำให้พระน่ะขลังนะครับเพราะอะไรนะครับ คนเราจะทำดีทำชั่วนะนะครับ คนอื่นไม่เห็นจริงตัวเรารู้นะครับแต่ผีสางเทวดาเขารู้มันไม่มีเขาเห็นนะครับ เราทำ เจตนาดีในการสร้างพระนะครับเนาะเทวดาครูบาอาจารย์ต่างๆเขาก็ช่วยเห็นไหมครับเขาก็มาร่วมอนุโมทนาบุญสาธุนะครับมันทำให้สิ่งของสิ่งนั้นนะขลังนะครับผมพูดถูกไหมครับ นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาก็สาธุโมทนาสาธุเพราะมันเป็นสิ่งดีครับนะครับเหมือนเพื่อนๆพี่เห็นใครทำบุญนะครับเนาะเห็นไหมครับถ้าคนมีจิตใจดีนะครับสาธุสาธุแค่นี้ก็ได้บุญนะครับ แต่สมัยนี้นะครับเนาะ ไม่ต้องมาพูดถึงว่าพระรุ่นไหนดีไม่ดีนะครับเนาะแต่สมัยนี้นะครับเนาะเจตนาในการสร้างพระคืออะไรนะครับ สร้างจริงสร้างจังคนสร้างรวยจังอะเงินไปไหนอะพี่นะเงินเข้าวัดจริงหรือเปล่านะครับ บางทีสร้างพระบอกเจตนาสร้างพระนะครับเอาพระตัวเองมา ประมูลนะครับ ประมูลขายแพงๆหน้าม้าอะไรเราก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะครับพี่เพื่อนเพื่อนพี่ว่าเจตนาในการสร้างพระ เนี่ยไม่ต้องดูถึงว่ามวลทรงมวลสารในการพิถีพิถันนะครับเนี่ยแค่เจตนาในการสร้างพระนะครับเนาะ ใช้ได้สบายใจจริงหรือเปล่านะพี่นะ บางทีสื่อนะพี่นะมัน มันเสพได้นะครับเนาะนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรา จะไปตามเขาหรือเปล่านะครับนะเพื่อนพี่นะ ใช่ไหมครับ บางคนสร้างพระจังนะครับสร้างสร้างสร้างดีพระดีพระเดินพระดีจังเลยนะครับแต่ตัวเขาเองเขาใช้พระอะไรแขวนคออยู่ล่ะครับ คิดแค่นี้ล่ะ ถูกไหมครับ นะครับ บางทีสร้างสร้างสร้างก็ อ่ะไปเอ้ยคนคนนี้ซื้อพระนะอะไรเงี้ยเพื่ออะไรล่ะพี่นี่เพื่อนพี่นะครับบางทีใช่ไหมครับโปรโมทไงครับนะครับโปรโมทไงครับว่าพระเออคนนี้นะขนาดเซียนคนนี้เขายังใช้นะนะครับ โปรโมทไงครับ แล้วก็มาอ่ามาจบที่ว่ามาประมูลใน ในกลุ่มในเพจตัวเองนะครับเนาะ เพื่ออะไรนะครับเงินเข้าใครล่ะครับ ถูกไหมครับเออเนี่ยแหละเจตนาในการสร้างพระนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าเขาทำอย่างนี้นะครับเนาะ เขาไปสร้างภาพว่าทำ ช่วยทำบุญที่นั่นที่นี่นะครับเนาะไอเรามองบางคนก็ว่าเอ้ยเขาเขาทำจริงเขาทำจริงผมก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเขาทำไม่จริงนะนะครับ ตัวเขารู้นะครับ เทวดาอารักษ์พูดผีพูดผีต่างๆวิญญาณต่างๆพระพุทธพระธรรมพระสังฆ์พระสงฆ์เขารู้นะครับเนาะ เวลาสร้างพระเขาจะมาร่วมไหมครับเขาจะมาร่วมโมทนาไหมล่ะครับเนาะ เพราะจะคิดดีคิดชั่วนะครับ มันมีเนี่ยมันมี ผมว่ามันมีสิ่งที่เขารู้เขาเห็นอยู่นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็แค่นี้เองนะวันนี้นะเนาะจะใช้พระอะไรมันไม่สำคัญนะครับเราดู เจตนาในการสร้างพระของรุ่นนั้นๆนะครับเป็นสำคัญนะเพื่อนๆนะมันทำให้ พระรุ่นนั้นนะขลังนะครับผมนะ แล้วก็ พวก ครูบาอาจารย์นะครับเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านก็มาช่วยสร้างช่วยเสกนะครับเนาะเหมือนหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับปีเก้าเจ็ดนะครับเนาะ ท่านก็มา ดลจิตดลใจต่างๆนะครับมันก็เป็นสิ่งที่วิเศษนะครับเนาะมันไม่เหมือนแบบ คือพระเครื่องนะครับเนาะมันไม่จำเป็นต้องสวยนะครับเราดูเจตนาการสร้างของเราใช้จริงๆเราใช้พุทธคุณนะครับเนาะมันก็สบายใจนะครับผมนะ ก็แค่นี้แหละครับเนาะอยากจะแนะนำแค่นี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะถ้าพอมีประโยชน์อะไรกับใครนะครับก็ ฝาก เพื่อนๆพี่นะครับเนาะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องให้ผมกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ